หลายคนก็คงจะไปรับประทานเนี่ยพวกจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อน
ครับ
นะทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งคือลูกค้าเนี่ยเขาไปกินแจ่วฮ้อน
อืม
และปรากฏว่าเขาบอกพนักงานเนี่ยทำหม้อแจ่วฮ้อนที่น้ำกำลังเดือดๆเนี่ยนะฮะ คว่ำ
โอ้โฮ
ใส่ขาเนี่ยลวกขาจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บสาหัส
ลงหน้าตักเลยอะนะโอ้โฮ
เนี่ยลองนึกภาพนะ
ครับ
นี่นะครับ ล่าสุดเนี่ยไปร้องกับทางเพจสายไหมต้องรอด นะฮะ บอกว่าไปกินอาหารอีสานอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งอยู่ริมถนนสุทธิสารวินิจฉัย เขตห้วยขวางกรุงเทพนะครับนี่นะฮะ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยหม้อไฟพลิกคว่ำหกใส่บาดเจ็บสาหัสทางร้านปฏิเสธที่จะรับผิดชอบค่ารักษา อ้างว่าลูกค้าประมาทร่วม
ครับ
ต้องดูแลตัวเอง
อืม
นี่ก็เลยต้องมาร้องฮะ ผู้เสียหายชื่อในเติ้ลอายุ34 ปีได้เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนเวลาประมาณเที่ยง ได้ไปทานข้าวกับเพื่อน รวม 7 คนที่ร้านอาหารดังกล่าวโดยนะฮะหนึ่งในเมนูก็คือแจ่วฮ้อนนะ โดยพนักงานก็นำเตาแล้วก็หม้อเนี่ยมาเสิร์ฟนะครับและเหมือนว่าเนี่ยไอ ขาตั้งเตาขาตั้งหม้อเนี่ยมันไม่แข็งแรง
ครับ
พนักงานก็เลยเอากระดาษเนี่ยมายัด
อื้อฮือ
ที่ขาตั้งหม้อ
เทิร์นให้มันเสมอกันใช่ไหม
ให้มันเสมอกันมันโยกไงนะ
ครับ
ผ่านไปสักพักน้ำเดือดฮะ พอน้ำเดือดก็ใส่ผักใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะครับ ผ่านไป10 นาทีถึงเวลาตักกินมันสุกแล้วไง
อื้อฮือ ครับ
ไอ้จังหวะ เขาบอกว่าเนี่ย เอากระบวยเนี่ยจะตักอาหารในหม้อเนี่ยนะปรากฏหม้อเนี่ยตะแคงคว่ำลงมาใส่ขา ทำให้ขาขวาถูกน้ำร้อนลวก พนักงานก็เข้ามาจับหม้อ ไม่ได้มาดูอาการเขาแต่อย่างใดและต่อมาเขาก็ไปโรงพยาบาล หมอบอกว่าเนี่ยเป็นแผลน้ำร้อนลวกที่บริเวณต้นขาเป็นแผลไฟไหม้ระดับ2ถึงชั้นไขมันนะครับ
ครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ ทางร้านเนี่ยได้รับผิดชอบจ่ายค่ารักษาพยาบาลมาประมาณ5 วันนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท
อืม
แจ้งว่าเป็นประกันของร้านซึ่งมีวงเงิน 100,000 บาทซึ่งทางร้านบอกว่าจะชดเชยรักษาเต็มที่นะครับ แต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาตัวแทนของร้านได้โทรมาบอกว่า จากการตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดแล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นการประมาทร่วม ไม่ใช่ความผิดของทางร้าน นี่นะฮะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยใส่เนื้อสัตว์ใส่ผัก ลงไปเยอะเนี่ยหม้อมันเสียสมดุลนะครับ ผู้เสียหายมองว่าหากอุปกรณ์ของทางร้านปลอดภัยเนี่ยไอเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ เนี่ยนะฮะจะมาโทษลูกค้าได้ยังไง
ครับ
อยากให้ทางร้านเนี่ยแสดงความรับผิดชอบนี่
นี่
ที่ร้านเขาเปิดดูกล้องวงจรปิดไง
โอ้โฮ ครับ
จังหวะเอากระบวยตักอะ แล้วก็เนี่ยมันก็คว่ำลงมา เดี๋ยวลองฟังผู้เสียหายหน่อยครับ
คือช่วงแรกก็คือทางร้านรับผิดชอบดีมากครับทั้งเรื่องของค่ารักษาค่าเดินทางนะครับแล้วก็เงินชดเชยรายได้แล้วก็เงินทำขวัญต่างๆก็คือที่จะจ่ายให้เลยครับคือว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทางตัวแทนของทางร้านเนี่ยได้โทรมาติดต่อกับแฟนผมว่า ทางร้านเนี่ยดูคลิปกันแล้วกับทางประกันนะครับว่ามันเป็นการประมาทร่วมนะมันไม่ใช่เป็นความผิดของทางร้านอย่างเดียวพนักงานน่ะเอาเตามาส่งอ่ะเราสิ้นสุดหน้าที่แค่ตรงนั้นแล้ว ในส่วนของการเติมผักเติมหมูอ่ะมันเป็นส่วนของทางลูกค้ารับผิดชอบ แล้วเขาก็แจ้งกับทางแฟนผมว่า เราเติมผักใส่ผักใส่หมูทำให้หม้อมันไม่สมดุล มันเสียน้ำหนักผมว่ามันไม่ใช่อ่ะครับ แค่นั้นเองคือมันเป็นประมาทร่วมจริงๆอะครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะสังเกตดูนะฮะว่าไอ้เตาที่ใช้กับหม้อแจ่วฮ้อนเนี่ยคือมันเป็นเตาถ่านใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
แล้วตรงขาตั้งเตาอ่ะ
เออ
มีการเอากระดาษเนี่ยเสียบให้มัน
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่โยกอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
นี่นะฮะ แล้ว ทางคุณเติ้ลเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็จะต้องรักษาตัวต่ออีกอย่างน้อยประมาณ3 เดือนนะเพราะว่าแผลไฟไหม้คือแผลน้ำร้อนลวกเนี่ย
ครับ
มันใช้เวลานานในการรักษา
ใช่
มันต้องแบบรอกระบวนการซ่อมแซมผิวหนังต่างๆแล้วก็เดี๋ยวต้องเป็นแผลเป็นอะไรอีกนี่นะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็อยากจะให้ทางร้านเนี่ยเขารับผิดชอบให้เต็มที่นะครับ ทางสายไหมต้องรอดบอกว่าเดี๋ยวประสานทางตำรวจสน.สุทธิสารนะฮะเนื่องจากว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาไปแจ้งความแล้วนะครับ อาการก็เข้าข่ายว่าเป็นอาการสาหัสด้วยนะครับเดี๋ยวจะประสานให้ตรวจสอบดูว่าเนี่ยอุปกรณ์ของร้านมีมาตรฐานหรือไม่
ครับ
นะฮะ
อืม
ต่อมาผู้สื่อข่าวครับได้ไปที่ร้านอาหารดังกล่าว
ครับ ร้านนี้นะครับอยู่แถวแถวย่านสุทธิสารนะฮะไปสอบถามตัวแทนของร้านอาหารคู่กรณีย่านห้วยขวางแล้วนะครับให้ข้อมูลว่าทางร้านเนี่ยมีประกันของร้านที่จะดูแลลูกค้าอยู่แล้วโดยตั้งแต่เกิดเหตุมีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปเกือบ 30,000 บาทอันเนี้ยไม่รวมค่ารถค่าเดินทางให้ลูกค้านะครับและร้านเนี่ยก็เสนอให้ลูกค้าอีกประมาณ 38,000 บาทแต่ลูกค้าไม่รับครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเสนอมาประมาณ 100,000 บาท
อืม
ซึ่งร้านเนี่ยยืนยันว่าจะให้ได้ตามจริงเท่านั้นที่ลูกค้าเสียเวลาและก็ขาดรายได้ กรณีความปลอดภัยของอุปกรณ์ว่าปลอดภัยหรือไม่เนี่ยอันนี้มีการตั้งคำถามอยู่นะฮะโดยหม้อดังกล่าวตั้งเอาไว้นานแล้วก่อนลูกค้าจะตักแล้วหม้อเนี่ยร่วงลงไปเขาบอกมาแบบนี้นะฮะ
ครับ
ส่วนการดำเนินการของร้านถ้าอุปกรณ์นั้นไม่แข็งแรงต่อไปก็จะไม่นำมาใช้อีกนะฮะ
อืม
และก็คงเข้มมาตรฐานต่อไปเพื่อและก็พนักงานเสิร์ฟในวันนั้นเนี่ยก็มีการโดนใบเตือนเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำ
อืม
นอกจากนี้ทางร้านยังบอกอีกนะครับว่าลูกค้าเนี่ยได้กินอาหารไปแล้วและหม้อเนี่ยร่วงลงมาไม่ได้เป็นการตักอาหารครั้งแรก และที่หม้อร่วงก็เพราะว่าลูกค้าเนี่ยใส่อาหารเยอะเกินไป อันนี้ร้านมาบอกมาแบบนี้
อืม เออ
พนักงานร้านที่อยู่ในเหตุการณ์ในร้านในวันเกิดเหตุเนี่ยก็เล่านะฮะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าโต๊ะนี้เนี่ยก็มีการสั่งอาหารตามปกติ รวมถึงมีการสั่งหม้อไฟด้วย ซึ่งพนักงานอีกคนเนี่ยก็เอามาเสิร์ฟ หลังจากนั้นพนักงานก็ยืนอยู่บริเวณร้านเพื่อดูแลลูกค้าโต๊ะอื่นๆด้วยกัน ก่อนที่จะได้ยินเสียงลูกค้าโต๊ะดังกล่าวเนี่ยร้องเพราะว่าโดนน้ำร้อนเนี่ยลวก ซึ่งทางพนักงานเองก็นำยามาให้ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่รับ บอกว่ายาเนี่ยไม่เย็นนะฮะทางร้านก็จะพาไปส่งโรงพยาบาล ลูกค้าบอกว่านำรถมาเอง และจากนั้นลูกค้าก็ได้มีการสอบถามถึงโรงพยาบาลใกล้เคียงก่อนที่จะเดินทางไปที่โรงพยาบาล ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ครับ
เคสนี้เนี่ยทางร้านบอกว่าเป็นเคสแรกยอมรับว่าตกใจจริงๆครับ
อืม
ลูกค้าใส่อาหารไป ค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็ตัก แต่ว่าก็ตักหลายรอบแล้วแหละ เพราะว่าถ้ามีเหตุการณ์ปุ๊บ แบบว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ลูกค้าก็จะเรียกเราก็จะวิ่งเข้าชาร์จทันทีแต่ว่าวันนั้นลูกค้าไม่ได้เรียกเราเลยเข้าไปช่วยค่ะเอายาให้เขาเขาก็ไม่เอายาเขาบอกว่า มันไม่เย็นเลยทางร้านก็เลยยาให้นะคะเอายาไปให้เขา แล้วก็ถามเขาว่าแบบว่าไปโรงพยาบาลไหมเขาก็บอกว่าเขาเอารถมา ซึ่งเขาถามว่าโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็แนะนำเป็นโชคชัย4ก็ติดต่อสอบถามอาการเรื่อยๆค่ะแล้วค่ารักษาพยาบาลอะไรก็ทางร้านเป็นคนรับผิดชอบค่ะติดต่อเขาเรื่อยๆค่ะ สอบถามเขาตลอด
นี่นะครับ
ครับ
อืม
เนี่ย ก็ต้องดูต่อไปอ่ะพี่จง
ก็ ครับ
นะครับว่าเขาจะรับผิดชอบอย่างไร
อืม
นะครับเพราะว่าผู้เสียหายก็ต้องพักฟื้นประมาณ 2-3 เดือน
ครับ
นะครับ
นี่นะครับ แต่ว่าหม้อ กับเตาแบบนี้เนี่ย
อืม
ถ้าให้ผมไปกินเนี่ยผมก็เสียวเหมือนกันนะ
ฮะ
คือผมก็เคยเจอผมไปกิน
ครับ
จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นแบบ ถ้าเป็นร้านอีสาน
ครับ
บ้านๆหน่อยเขาจะเป็นแบบเตาถ่าน
เตาถ่านแบบเนี้ย
ส่วนหม้อเนี่ยจะเป็นหม้อดิน
ครับข้างบนเป็นหม้อบิน
หม้อดินมันจะมีน้ำหนักหน่อย
ใช่
เวลาวางแล้วมันจะแบบ
ครับ
มันจะไม่ค่อยคว่ำง่าย
อืม
นะฮะ หรือบางร้านเขาจะเป็นแบบ เอาเป็นเตาแก๊ส
ครับ
กระป๋องอะ
อืม
มาตั้งมันก็จะแบบไม่สูงมาก
ใช่ ครับแบนๆเป็นฐาน
แบนๆแล้วก็ หม้อที่ใช้ก็จะกว้างหน่อย
เป็นหม้อคล้ายหม้อชาบูอ่ะ
โอกาสจะล้มมันก็มีน้อย
ครับ อืม
นะฮะแต่ถ้าตั้งสูงๆเงี้ยผมก็เคยเจอเหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมก็เสียวมันล้มเหมือนกันนะ
<laughs>
และอย่างหนึ่งมันตักลำบากด้วยมันสูงไง
เออ ต้องยืนเวลาตักต้องยืน
ก็ยังคิดอยู่ว่าเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้แบบเอา โต๊ะที่มันมีหลุมอะ
ครับ
ที่ใส่เตาลงไปเนี่ย
เออ
มันจะมีบางร้านเขาจะแบบโต๊ะมีหลุมแล้วใส่เตา
ใช่ใส่เตาเสียบไปเลยตามช่อง
เสียบลงไป
ครับ
แล้วก็วางหม้อมันก็จะพอดีใช่ป่ะ
ครับ ใช่
แล้วมันก็ไม่ต้องมาห่วงด้วยว่า ไอ้ไฟหรือว่าเถ้าของถ่านเนี่ยมันจะลอยเข้าปากเข้าหน้า เวลาลมมันพัด
ใช่ มันก็อยู่ข้างล่าง อืม
แต่ก็อย่างว่าแหละนะ
ครับ
แต่ละร้านก็มันก็ไม่เหมือนกันอะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเกิดเหตุปุ๊บอันนี้ก็ยังไม่ได้สรุปนะว่าใครผิดใครอะไรนะให้ตำรวจเขาสรุปแล้วกัน
ครับ เออ
นะฮะ
ครับ
เออ